เต็ม
นิดนึงครับ
เขาบังขายเนาะแหม
ใจเอาเหลือเกินนะ
โอ้
ละลายหมด
นี่ เดินทางเข้าสู่ เขตลึก จาก แม่สอด ทาง ทุรกันดาร สุดๆถือว่าสุดๆ สถานที่ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆญาติโยมสาธุชนตอนนี้ อาตมาภาพก็ เดินออกไปอีก ด้านหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าว เส้นทางก็ บางจุดบางช่วงแทบจะวิ่งไม่ได้ถ้าเป็นรถธรรมดานี่จอดตั้งแต่ โค้งแรก นี่ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าวิ่งขนาดนี้ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้น
เส้นทางนี้ก็
ที่สอง
ดีทั้งวันหนึ่ง
ครับ
เซฟ
ตอนนี้
ที่ได้มองเห็น
ภูมิใจนะเราได้มาวิ่งก่อนเขานะ เส้นไหนที่บอกว่า เราเบิกทางหมด
เราจะได้มาอีกทีหนึ่งถ้าเป็น
เบิกทาง ทุกเส้น
ถนนดำนี่ไม่น่าจะได้มาแล้ว <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนกันแล้วนะครับตอนนี้มาก่อน ได้มาสัมผัส เส้นทางที่ เราลองคิดดูว่าคนที่เขาเซอร์เวย์ที่เขาสร้างเนี่ย เขาใช้อะไร คิดนะ นี่เลาะตามภูตาม ถนนไม่ นะครับ ดูครับแต่ละที่ ถ้าหน้าฝนนี่ ความลำบากเพิ่มกัน2 เท่า ฉะนั้นการที่ใช้ชีวิตอยู่ในเขต รอยต่อระหว่างชายแดนกะเหรี่ยง กับประเทศไทยนี่ การดำรงชีพนี่ไม่ใช่ง่ายๆกว่าเขาจะได้ของกินสักชิ้นหนึ่ง ต้องใช้ความเพียรความพยายาม สิ่งทุกอย่าง ดูที่เกิดขึ้น อย่างเราจะปลูกต้น ปลูกอะไรก็ช่าง ปลูกเป็นพวกไม้ผล หรือว่าจะเป็นปลูกข้าวปลูกอะไรนะ เราก็เพียงแค่มีรถไถแล้วก็ไถ แต่ที่นี่เปล่าเลยครับ โค่นทั้งต้นไม้ ขุดทั้งหินออก เคลียร์พื้นที่ครับ ที่นี่ลำบาก ลำบากการดำรงชีพ แต่เขาก็อยู่ได้นะครับ โดยที่เขาไม่ได้เรียกร้องอ้อนวอนความเห็นใจจากทั่วโลก อันนี้จะเป็นจุดที่น่าจะเป็นเติมน้ำ เด็กๆ รถเจ๊งนะครับ จอดหงายท้องเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับ ถ้าไม่เก่งจริง <laughs> หงายหมดแล้วครับเนี่ย ธรรมะธุดงค์จาริก ธุดงค์ธรรมจาริกก็ไปเลยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสโบยบิน ยังมีแรง ยังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะเดินทางไปได้ ดีกว่าเราอยู่ไม่เคยได้เห็นเลย ในการมันบวชเข้ามาไม่เคยได้ไปสัมผัสเลย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตรงที่เราจะได้เอามาปรับปรุงใช้ เขาอยู่ยังไง เขากินยังไง ญาติธรรมหรือว่าศาสนิกชนของพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ไปสอน เวลาเราพูดเราได้เห็นเราได้สัมผัสมา การเทศน์การสอนมันก็จะมีอรรถรสขึ้น เราไปสัมผัสมา ถ้าเราได้รู้แต่ YouTube เราได้เห็นเรื่องราวตามสื่อ เราไม่เห็นตัวจริง เราอธิบายไม่ได้ครับ เราเห็นภาพจริงแต่เราอธิบายลึกซึ้งละเอียดไม่ได้ อันนี้เราในคลิปนี้ 5 นาทีเนี่ยจะยุติการอธิบายไว้ก่อน เดี๋ยวจะอัดเป็นคลิปๆ เดี๋ยวจะโพสต์ลงใน Facebook วันนี้เป็นวันที่ 2 ของ 3 ของการเดินทาง ขอเจริญพร บุญบารมีที่คณะธรรมธุดงค์จาริกได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนนะ ได้ความเพียร วิริยะความเพียร ขอแผ่บุญนั้นกุศลนั้นไปยังญาติธรรมทุกๆ ท่านที่มีส่วนร่วมในการเดินทางในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นจตุปัจจัย ค่าน้ำมัน ค่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง ขออนุโมทนาในส่วนนั้นให้โยมเพิ่มทวีคูณเป็นสองเท่าในส่วนที่โยมได้ทำได้สร้าง อนุโมทนาสาธุด้วยกัน